สวัสดีลุงป้าอาอาสุขุสุคนนะจ้ามื้อนี้ก็แม่น้อยไปซื้อปิ้งกุ้งมาพี่น้องสู่น้องทองกับน้องพรกิน แล้วก็มีปิ้งไก่ปิ้งไข่เด้อพี่น้องเด้อสู่ให้เพิ่นกินก่อนจังหน่อยเพิ่นเมื่อแล้วก็ นอนเลยน้ำก็อาบเรียบร้อยเลยเพิ่น น้องทองก็สระผม ทอง
สบายดีลุงป้ามา สบายดีลุงป้าอา
แม่น้อยไปซื้อปิ้งกุ้งมาสู่เพิ่นกินนะจ๊ะพี่น้องจ้า หลายเติบ กินนำกันนะจ้า สบายดีลุงป้าอาสุขุทุกคนจ้า มากินนำกันนะจ๊ะพี่น้อง นี่ปิ้งกุ้งมาละซื้อกุ้งมากินกินแล้ว ละโต กินง่ายๆเลย
กินกินลูก บายดีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวโทรเอาพ่อเราให้เรามาหับเอาเด้อ
พอแล้วมาหับเอา
ตามนางยานบอกมีตาเยอะมาเยอะมานั่งพี่เบิ่ง น้องท้องก็อัน
แม่น้อยซื้ออันนี้
อาบน้ำเรียบร้อยเลยจ้ะพี่น้อง ลูกก็บ่อาบน้ำลูก
กินได้เฉยเนาะ
อาบเด้อ อายเลยผู้ชายอายพี่น้อง
แม่น้อยซื้อกุ้งมากินนะพี่น้อง
อ่ะ
โทษ
เบิ่งล้างมือก่อนเด้อพี่น้องจ้ะ
ทานได้พี่แม่
เออห่านเขาอันนั้นแหละ
เปิดใหม่บ่
เออเปิดใหม่แล้วลูก
เปิดด้นแล้วบ่เนาะ ฮะ
นั่นแหละ
ใช่ค่ะพี่น้อง
ไหนแซ่บบ่
ครับ
เคยกินบอกเอ้าจะไปเอาเขาที่ผมเลยเคยกินอยู่บ่นี่ มันกินกะแลมได้นะไอ้อันนาในห้างเขาขายนั่นเลย
อ๋อ
ไข่มันเลยนี่ ซื้อของแซ่บไปกินพี่น้องจ้า
อันละ ตกแห้งหัวกระหมักเลยกระหมัก
กระถิ่มจะหัว
หัวเพิ่นก็กินนะหัวก็กิน
หัวแห้งแซ่บหัวมันเลยสิ ไม่ใช่ไข่อยู่ในหัวน่ะ เออ
กินกุ้งเผา
ไข่คนนี้ไข่ปิ้งซื้อ แล้วได้เนี่ย เว้ยมันเกิดอีก
ข้ามไปไหน
เขามาเปิดแล้วห้านอันเก่าเขาซื้อแล้วห้านกระเทยน้องนัด เอาของตัวละ
เคยจะได้
จำแก้วแกงครับ
กุ้งก็แซ่บ
ไข่กันนะ ไข่บอกน้องนัด
ได้
เอาละจ้าพี่น้อง
มันกินของแซ่บน้องทองแหละ
แซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ นัดให้ น้องเขาขอบคุณมันแม่เงินแม่
ไหนคะ
ขอบคุณนะลูก
เงินที่ซื้อมานี่ก็เป็นเงินแม่เพิ่นฝากมาให้เนาะ
แม่ให้ซื้อของกินของอยากขอบคุณเพิ่นไว้
สู่ ขอบคุณแม่เมย์หลายๆนะจ้าขอบคุณแม่อีกครั้งก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงอยู่ดี
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณเด้อแม่แม่
มีแรงปรารถนา
เออเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อแม่แม่
เออเก่งเก่งอ่ะกินมาดิล่ะกินเออคุณยักษ์ความอยู่พี่น้องเอ้ย
แซ่บได้ไหม
แซ่บนะไข่ กินมังลากินเด็บมาลูก แกงกับมัน
ข้าวกระโดนได้กินมันหนึ่งนะหนึ่งนะคะ
ใช่ครับ
ไม่แตกต่างเลย
อืม สู้กันกิน อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ไม่ใช่ว่าเจ้า พอนเฮืออะไรขนาดเด้อทายาเด้อ
เลย
ไปที่เมื่ออาบน้ำก่อนเด้อทายาเลยเด้อ เดี๋ยวพรอายพี่น้องเอ้ยถ้าพรนะบ่จะอาบ เมื่ออาบน้ำน้องจ๋าบ่ บ่พร มักปากอะไร
เขาก็พูดแล้ว
ซื่อๆเนาะ
เท่าไหร่นี่แม่
นี่
มันพายแบบ100 บาทแบบมาบอก
พอดี100
หน่อยเดียวนึงเนาะ อือหือ
แซ่บเลยพี่น้องนะ
ครับ
ไข่ปิ้งแรงได้ ได้
เนี่ย
ฮัลโหลลูกฮัลโหล แกกินโลดนะ ไข่ปิ้งเอากิน เออ เอาแรง นั่นเอาข้าวให้น้องนะลูกนะ
อาหารมื้อนี้อร่อยมากเลย
แซ่บบ่
เบอร์30 บาทเลยพี่น้อง
ตัวมันบอกไข่ก่อน
แซ่บไปก็มันบ่ค่ะ
โลด กินเลยลูกพร เอา เอากินตัวนั่งก่อนนะกินไข่ก่อนพี่น้อง
<laughs>
กระแซ่บเลยนะ
อืม
กินรวดเอาหัวมัน นี่เอาตัวนี้ตัวนี้ลูกเออตัวนั้นเลย
อร่อยมากเลย
เล็ดหมดเด้อหัวมันเด้อ
หัวมันความมัน เจียวมันก็แซ่บ
บอกนะ มาชิมเลยรสชาติ
เนี่ยทอนเจ้าอีก
หวานโพด ได้เลือก โทษแก้วช้ำ เนาะหวาน
อือหือ
กินมากหลายกิน
เวอร์แค่พี่น้อง
100 บาทเป็นว่า ไปก็หาพัน
พอกินอยู่เนาะ
พอกินบ่ลูก
ค่ะหมักค่ะ
เอาเนาะหนักซื้อกินเด้อ ซื้อกิน กันหมักง่าย แก้วมาเฮ็ดเองแก้วนี่คือของนาวเฮ็ดแซ่บแล้วเนาะ มันหวานเนาะแก้วเนาะ นี่คาแลมไปนะครับ
น่ะ
มันเป็นถั่วกะแลม ใช่บ่กะแลมนะ มันกินไอติมนะเด้อพี่น้องเด้อพามันไปซื้อนำ ขอบใจก่อนไหม
ขอบใจได้ไหมน้อยเอ้นะ
เออเก่งๆนี่ขอบใจได้ไหมลูก
ขอบใจได้ไหมน้อย
นี่หล่ะด้วย ฮักขอบใจเด้อคันผู้ใหญ่ให้ของก็ต้อง ขอบใจเด้อเดี๋ยวเด้อหล่ะเด้อ
เลย
เขาพูดจักความแหละพี่น้องนะพูด อันนั้นผู้เจ้าผู้โดยนั่นเนาะ
เลย
น้องนัดก็ยังโดยอยู่ นั่นกับคนเก่งคนโดย กินรถไข่
รักก่อน
กินรถกินเลยกินรถไข่ แซ่บเออนั่นแหละกิน
อืม
แซ่บบ่ เออกินของแซ่บพี่น้อง เสือเอานัด เป็นมากๆเสือพื้นนี่ฮะ
มันสวยแบบ แบบ
เข้าอะไรวะ นุ่งก็จนขาดเนาะ
อืม
แล้วใหญ่เลย อย่าลืมเสือกับส่งเมื่อเด้อ ตัว
แม่
ทางมันเช้าใจแบบอนาเด้อสักเครื่องเด้อลูกเด้อ สักเครื่องทูออกดีๆเด้อยองยองยองเอาแผบใส่แล้วก็ไล่ออกเด้อไปซักอยู่น้องสาพู ไล่อยู่น้องสาพู
แม่
เราเอามาห่อยตากเด้อ ได้ปะลูก
เมื่อหนักเลย พี่น้อง กินของแซ่บมันก็กินทอดไม่เท่าเลยพี่น้องเอ้ยน้องนัดค่ะ
น้องนัดหอดยาย เนื้อไข่เนาะ
ก่อนมันนี่ฮะกับเข้าห้างเขาห้างเขาก็เปิดมือแล้ว
น้ำเย็นพี่น้อง
กินมานับ อืม
อืมไม่นอกเด้อ
ก็เลยกินหน่อย
เขาวันนี้ เนาะคอนเรื่องกันนอกไปดีเด้อ
อือหือ
มันเด้อพี่น้องเด้อเบิ่ง
ผักแห้งมาแล้วนะ มักยางงาม
คือมาน้อยพอน้องไข่กันเนาะ ขอยคิดว่ามันเยอะ เด้พร นะแม่
อือหือ
อิ่มแล้ว
กินไวเนาะ
กินน้อยอยู่แต่ต้น เขาคือบ่อาบน้ำเพิ่นอายเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบ่จะอาบน้ำ เพิ่นว่าผู้ชายเนาะบัดนี้อันนี้ใครแน่เนี่ยผู้หญิงคือกันเนี่ย ได้ไข่เอ้า อิ่มแล้ว เออเพิ่นกินน้อยๆน้องนันเนาะ เอาพอ
มียายเนี่ย
เอาน้องไงล่ะ
แบบ
นี่ไข่นี่ ท้องมันยังบ่หมดเด้อไข่นี่ลูก
ไปแล้วนะ
น้อย โอ้ยคอเขา อาหารเขาได้บัดนี้เนาะ
อืม มาเชีย อันกินเค้กกับอนนท์พลาม หล่นบ่มีตา
ถามพ่อเขาก่อน
เนาะ
ใหญ่หรือบ่กินบ่เค้ก
อืม
ค่ะบ่เลย เด้อเว้าน้ำพอเด้อให้พ่อเจ้า โคมแล้วได้มีเนาะยังมาเนาะ
อืมอืม
เอาไปมาเดี๋ยวแล้ว ตัวนี้มันอยากหนาวๆอยากอ่อนๆยัง
หนาวบะ เนื้อมันน่ะ
ไม่เอาเหรอ หมดถ้วยหมดจานพี่น้อง ฮ้อนยังไงล่ะ จำน้องกินบ่ กินบ่
บะ
มันกระแลม ถ้วยคำนี้แหละน้องนัดหาพันเนาะ
เบิร์ดละบะ
แซ่บอยู่ได้หั่นเนาะ ชิมน้ำเพิ่นหน่อยหนึ่ง
ท่านเอื้อยนะขายให้นะมันบอก
จ้า
คนหลายบ่แม่ หาตัวเปิดใหม่ขายกุ้ง
คนหลายอ่ะ เขาหุ่มซื้อนี่แหละ เอาซื้อเอาไปย่างเองเลยแหละ
ซื้อมาได้
มันโลหนึ่งเงิน70,000กุ้งอันนี้ค่ะ60 70,000 60,000เนี่ยโลหนึ่งซื้อเอาโลหนึ่งโลเลยเนาะ ลาพี่ลาน้องได้ละเฮ้ย กินน้ำก่อนก็ได้เอาน้ำอีกท้องอัน เอาน้ำน้องเนี่ย พอแล้ว
อืม
กินโลดกินโลดเออมากินหมักแตงเนาะ กินกิน ยับหมักแตงสองขาง
แล้วเอามา
แซ่บ มักบ่แบบนี้ ซื้อมากินเอกมักกันได้ไข่เนี่ยเอาไหม
บัดนี้กะ สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเลยจ้า
เรื่องข้างหน้าล่ะ
ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่อง น้องนัท Tks หน่อยเด้อจ้า บ๊ายบาย
ลาไปก่อนจ้ะพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณนะจ้า
บาย สำหรับกินหมักนี่หมักแต้มนี่เนาะ